เวลาที่มีคน พูดสิ่งที่เราเกลียดสิ่งที่เราไม่อยากฟัง เวลาคนพูดถึง จุดอ่อนจุดด้อยของเรา เราก็มักจะรู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจ อย่างรุนแรง บางครั้งเราก็โต้ตอบไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ความโกรธ เป็นสิ่งที่ทุกคนมี มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา เราไม่สามารถที่จะ ลบมันออกไปได้ เราไม่สามารถที่จะกดข่มมันไว้ได้ มันอยู่ที่นั่นแหละ แล้วมันก็โผล่ขึ้นมา เมื่อมีอะไรไปกระทบมัน คนส่วนมากก็คิดว่าความโกรธคือตัวเรา ความโกรธคือสิ่งที่ฟ้าดิน สร้างให้เรามาเป็นแบบนั้น เป็นสิ่งที่เราแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนที่คิดอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเราคิดว่าเราแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่แก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ และเราก็พยายามเปลี่ยนมัน มันก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้ นี่คือสิ่งที่ มหัศจรรย์มาก ในชีวิตของเรา เพราะถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราก็จะสนุกกับการฝึก ที่จะเปลี่ยนแปลงมัน และท้ายที่สุดเราก็จะเพลิดเพลินกับความรู้สึกที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ ในการมีชีวิตอยู่ ถ้าเราคิดอย่างนี้ชีวิตเป็นเรื่องที่สนุกมาก แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราต้องยอมจำนน เราต้องอยู่กับความ รู้สึกแย่ ไปอีกนานทีเดียว ทำไมเราต้อง คิดที่จะเปลี่ยนแปลงความโกรธ เพราะว่าความโกรธเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์กับชีวิตเราเลย มันสร้างปัญหาให้กับเรามากกว่า หลายๆ ครั้งมันทำให้เราไม่ ได้พูดหรือคิดหรือทำในสิ่งที่ อยู่บนพื้นฐานของ ความถูกต้องเป็นธรรมเป็นจริง ดังนั้นมันจึงทำให้เกิดความเสียหายเกิดความน่าละอาย ในภายหลัง และที่หนักไปกว่านั้นก็คือความโกรธนักมากโกรธนานๆเนี่ย มันจะทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพทางอารมณ์ของเรา มันทำให้เรา มีปัญหาทางอารมณ์หรือปัญหาทางจิตมากขึ้นเพราะทุกครั้งที่เราโกรธมันคือความทุกข์คือความรู้สึกไม่ น่าประทับใจ พอมันอยู่นานๆเข้ามันก็กินเวลาอันมีค่าของชีวิตเราไป ชีวิตเรามันมีเวลาไม่มากนักถ้าเราสูญเสียเวลาไปกับความโกรธเป็นปีๆเนี่ยเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย นั่นคือเวลาที่เราจะได้เพลิดเพลินกับชีวิตของเรามันหายไปแล้วเป็นปีๆเป็นเดือนๆเช่นกัน พอคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้น มันก็ทำให้ผมคิดถึง การเปลี่ยนแปลง ความโกรธ ไม่ให้มีผลกระทบต่อชีวิตเราได้อย่างไร เพราะแต่ก่อนผมจะเป็นคนโกรธง่ายเป็นคนใจน้อย โกรธง่าย แล้วก็อารมณ์เสียง่ายเป็นคนใจน้อยมากใครพูดอะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่ถูกใจเนี่ยมันจะรู้สึกโกรธ โกรธจนบางครั้งทำอะไรไม่ได้น้ำตามันไหลเลยร่วงลงมาเลย นี่คือสิ่งที่ ผมรู้สึกว่า มันเป็นทุกข์เพราะหลายๆครั้งถ้าโกรธมากๆมันจะอัดอั้นตันอยู่ในหน้าอกเนี่ยหายใจแทบไม่ทัน นั่นคืออาการที่ผมไม่ชอบมัน และพอเป็นอย่างนั้นนานๆเนี่ยมันทำให้ความคิดความรู้สึกของผมเนี่ย เป็นลบมากขึ้น และก็คิดอะไรที่ มืด เป็นลบ ไม่สนุก เครียด กลุ้ม มันเป็น ความรู้สึกที่น่าเบื่อ ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเราไม่อยากอยู่กับความรู้สึกเหล่านี้เราจะจัดการกับความโกรธได้อย่างไร ตอนแรกผมก็ มีความรู้สึกว่าความโกรธคือส่วนหนึ่งของชีวิตผม เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นผม แต่พอมาคิดอีกทีเนี่ย ผมรู้สึกว่าความโกรธคือส่วนหนึ่งของร่างกายผม มันก็ไม่ต่างจาก แขนจากขาจากตัวตนจากอะไรต่างๆฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราสามารถฝึกมันได้เสมอ เหมือนปกติเนี่ย เราไม่สามารถผมไม่สามารถที่จะก้มยืนแล้วก็ก้มเอามือแตะพื้นได้ เพราะ ตัวมันแข็งว่าไม่เคยทำอย่างนั้นแต่พอฝึก เล่นโยคะฝึกไปสักพักไม่ถึงอาทิตย์เลยผมสามารถก้มลงแตะพื้นโดยที่ขาตึงตลอดได้ มันเป็นเรื่องที่ฝึกได้ บางคนก็ฝึกเอาขาพาดคออย่างเงี้ย ผมก็ทำไม่ได้แต่ผมก็คนเพื่อนคนอื่นเขาก็ทำไม่ได้แต่พอเขาเริ่มฝึกทำโยคะไปสักพักเขาก็สามารถเอาขาพาดคอได้สบายมาก นั่นหมายความว่าร่างกายเราเป็นสิ่งที่ถูกฝึกได้ ดังนั้นผมก็มองว่าอารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะฝึกได้เช่นกัน ในเมื่อความโกรธมันไม่สนุก มันทำให้เครียดให้กลุ้มทำให้หนัก ผมไม่ชอบอารมณ์ไม่ชอบความรู้สึกเหล่านั้น ผมจะต้องฝึกไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร เพราะผมรู้ว่าการลบมันออกมันลบไม่ได้ การกดทับมันไว้ก็กดทับไม่ได้เพราะมันอยู่ที่นั่นแต่เราจะไม่ให้มันมากระทบกับชีวิตเรามากที่สุดได้อย่างไร นั่นคือสิ่งจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ผมคิดถึงการฝึกที่จะ ฝึกความโกรธของตัวเอง เพื่อไม่ให้มัน ทำร้ายเราได้อย่างไร ดังนั้น ผมจึงได้เริ่มฝึก โดยการฝึกที่จะมอง ดูความโกรธ เพื่อที่จะเข้าใจมัน เพราะว่าการที่เราไม่ได้ดูมันไม่เห็นมันเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เคยเข้าใจมัน ปกติเราก็จะวิ่งตามมัน แต่ตามยังไงมันก็ไม่ทันเพราะว่าเราตามมัน ทีนี้พอมันโกรธขึ้นมาปุ๊บ ปกติผมจะตามมันก็คือรู้สึกโกรธไปด้วยรู้สึกอินกับความโกรธรู้สึกสะใจที่ได้ทำอะไรที่มันเป็นการแก้แค้นเป็นการตอบโต้เป็นอะไรที่รุนแรงเนี่ย มันจะรู้สึกสะใจรู้สึก ดีในช่วงนั้นแต่ไม่นานมันก็จะรู้สึกผิดรู้สึกแย่ ดังนั้นถ้าเราไม่ตามมัน จะเกิดอะไรขึ้น เวลาโกรธขึ้นมาก็เฝ้าดูเฉยๆนั่งเฝ้าดูความโกรธเวลามีคนบอกว่าผมเนี่ยโง่มาก ไม่ฉลาดเลย พูดอย่างนี้ออกมาได้ยังไงทำอย่างนี้ได้ยังไง คนพูดอย่างนั้นมันก็ทำให้ผมรู้สึกโกรธ ทีนี้ผมก็ไม่ทำอะไรผมก็จะเฝ้าดู ว่าดูสิความโกรธมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็เฝ้าดูความโกรธไปเรื่อยๆ โกรธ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 ไปสักพักมันก็ลดลงมันก็เป็นธรรมดามันก็ธรรมดานะ พอมันลดลงเป็นธรรมดาปุ๊บไม่นานพอคิดถึงมันอีกมันก็โกรธขึ้นมาอีกแล้วมันก็ลดลงอีก ทุกครั้งที่มันลดลงผมก็จะกลับมาคิดใคร่ครวญ พอความโกรธลดลงปุ๊บ กลับมาคิดใคร่ครวญว่า ผมโง่อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ผมทำอย่างนั้น มัน ไม่ฉลาด เป็นความผิดพลาด ของผมจริงๆหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ ผมต้องกลับมาคิดเรื่อยๆคิดเรื่อยๆตัวอย่างที่ น่าสนใจก็คือ ตอนผมทำงานอยู่ที่โรงแรมในกรุงเทพเนี่ย มันมีแม่บ้านคนหนึ่ง เป็นหัวหน้าผมก็จะเป็นคนที่ทำความสะอาดห้องปูเตียงเช็ดถูล้างส้วมล้วงทุส้วม อยู่ในโรงแรม ทีเนี้ยแม่บ้านคนนี้ก็จะมีพฤติกรรมที่แปลกมากก็คือชอบด่า มาถึงแล้วด่าก่อนเลย ด่าแล้วก็โกรธกับคนนั้นโกรธกับคนนี้ ผมก็ไม่อยากจะเจอแม่บ้านคนนี้เพราะเจอแกทีไรผมก็จะโกรธแกทุกทีเลยเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ๆแกก็มาด่าผม ด่าหาเรื่องด่าให้ได้ เนี่ยมันก็ทำให้ผมโกรธมาก สิ่งที่ผมทำก็คือ ทุกครั้งที่แกด่าผมผมก็จะยกมือไหว้ขอบคุณมากครับ ทุกครั้งที่แกด่าผมก็ขอบคุณมากครับ 2-3 ครั้งเท่านั้นเอง ที่ผมเริ่มทำอย่างนั้นผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในของผมว่า จริงๆแล้วเราทำทุกอย่างถูกต้องแล้วนะ ไม่มีอะไรผิดเลยแต่แม่บ้านด่า ผม ฉะนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของผมมันเป็นปัญหาของแม่บ้าน แต่ว่าการที่แม่บ้านด่าผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เตือนให้ผมกลับมา มองดูตัวเองบ่อยขึ้น ผมจึงรู้สึกว่าการด่าของแม่บ้านเป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นการที่ผมยกมือขอบคุณครับมันจึงเป็นสิ่งที่ดี ตอบแทนการเตือนของแม่บ้าน ผมคิดอย่างนี้แล้วผมรู้สึกเบาอ่ะสบายดี มันดีขึ้นเลยอ่ะ มี หลายๆครั้งที่คนอื่นๆก็จะมองว่าผมนี่โง่มาก ทำไม ไปยอมกับแม่บ้าน ยอมให้เขาด่าทำไม โง่มากเนี่ยคนอีสานมันโง่แบบนี้แหละ เขาก็จะ ชอบพูดอย่างนั้นในสมัยนั้น ผมก็โอเค โง่ก็ได้แต่มันสบายใจนะ ผมก็เริ่มมองตัวเองมากขึ้นเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้นเห็นอารมณ์ของตัวเองมากขึ้นว่าอารมณ์ของเราเนี่ยเวลามันโกรธเนี่ยมันไม่ได้ใช้เหตุผล อะไรกระทบปุ๊บมันก็จะสะท้อนกลับปั๊บเลย มันไม่ได้ใช้เหตุผล แต่พอเราเริ่มใช้เหตุผลปุ๊บเนี่ย เราก็จะเริ่ม เห็นว่า มันไม่ได้เป็นปัญหานะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำไมเราต้องโกรธ และหลายๆครั้งเราก็พยายามที่จะเข้าใจแม่บ้านว่าทำไมแม่บ้าน จึงมีพฤติกรรมแบบนี้ ในท้ายที่สุดเราก็เริ่มเห็นว่าเขามีปัญหาครอบครัวมากเขาไม่มีความสงบสุขในชีวิตของเขาเลย เขาเครียดเขากลุ้ม เขาไม่สามารถที่จะ เข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้เขาก็จะปล่อยให้มันพุ่งออกมาแล้วก็ระบายอารมณ์นั้นกับคนอื่นๆเสมอ พอเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเราก็โกรธเขาไม่ได้เช่นกันเราก็รู้สึกสงสารเขามาก ฉะนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องไปโกรธเขา หาเหตุผลไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยพอเราเริ่มใช้เหตุผล หรือพูดง่ายๆก็คือใช้สติมากขึ้นเนี่ย ความโกรธมันก็ไม่โผล่ขึ้นมา มันก็เลยทำให้รู้สึกเบา ง่ายและสนุกสนุกกับการเผชิญกับอารมณ์ของตัวเอง และภายในเวลาอันไม่นาน แม่บ้านก็เรียกผมไปหา แล้วก็พูดแล้วก็ยิ้มให้ผม แล้วก็พูดว่า ฉันไม่เข้าใจเธอเลยอ่ะเวลาฉันด่าทำไมเธอจึง ยกมือไหว้และขอบคุณเสมอ ผมก็บอกว่า ผมขอบใจที่แม่บ้านเตือนให้ผมกลับมามองผมเสมอ นั่นแม่บ้านคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผม เพราะปกติใจผมจะอยู่ข้างนอกตลอดเวลาแม่บ้านด่าผมเนี่ยนั่นคือเวลาที่แม่บ้านจี้ผมว่ากลับมาที่ตัวเองนะ หลังจากนั้นแม่บ้าน ไม่เคยด่าผมอีกเลย แกยิ้มให้ตลอด นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการที่เรา ฝึกที่จะไม่ตามอารมณ์เนี่ย มันทำให้อารมณ์ของเราเนี่ย อ่อนแอลงมันไม่ได้หายไปมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ในนี้แหละ แต่มันจะอ่อนแอลงและไม่มีพลังที่จะมาครอบงำชีวิตเรา ทันทีที่เราใช้เหตุผลมากขึ้นใช้สติมากขึ้นเนี่ย เหตุผลหรือสติก็จะเข้มแข็งขึ้นมีพลังมากขึ้น ทุกครั้งที่จะทำอะไร มันก็จะ สติก็จะโผล่ขึ้นมาก่อน อารมณ์ก็จะหลบออกไป แต่ถ้าเราตามอารมณ์ใช้อารมณ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะมากระทบอารมณ์ก็จะโผล่ออกมาก่อนสติก็จะถูกกดทับ ถูกเบียด ไม่ให้มีบทบาทในชีวิตของเรา นี่คือ อะไรที่มันสนุกมาก ไม่มีอะไรทำก็นั่งเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเองเนี่ย มันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมาก สนุกจริงๆนี่คือความงดงามของการมีชีวิตอยู่ ผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้อง มีอะไรมากมายแต่ผมก็เพลิดเพลินกับตัวเองได้ มันก็เป็น สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันยากมากที่จะโกรธกับใครสักคนหนึ่ง มันยากจริงๆ เพราะว่า ทุกอย่างที่เราทำเราก็ทำอยู่บนพื้นฐานของ ความถูกต้องความเป็นจริงความเป็นธรรม และก็ มันมีอะไรที่จะต้องรู้สึกแย่ล่ะในเมื่อเราทำสิ่งที่มันถูกต้องเป็นจริงและเป็นธรรม มันจึงโกรธอะไรไม่ได้ ในขณะเดียวกันคนอื่นที่มองเราในด้านลบมากๆเนี่ย มันก็เป็นปัญหาของเขาที่เขามองไม่เห็นสิ่งที่เราทำหรือบางครั้งเขาก็เห็นสิ่งที่เราทำนี่มันผิดจริง ว่าเราทำผิดจริง มันก็ถ้าเรามองกลับมาเราเห็นว่าเราผิดจริงเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาชี้ให้เราเห็นว่าเราทำผิดนะเรา ลืมคิดเรื่องนี้ไปนะคำพูดของเราเนี่ยไปกระเทือนเขานะสิ่งที่เราทำเนี่ยไปกระทบเขานะ นั่นคือสิ่งที่ดีมากที่เขาสะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไปสร้างความเจ็บปวดให้คนอื่น ฉะนั้นเราจะต้องรีบแก้ไข ฉะนั้นเราจะต้องขอบคุณเขา ไม่ใช่ไปโกรธเขาเขาคือครูเขาคือคนที่เตือนเราได้ ฉะนั้น มันจึงหาเหตุผลที่จะโกรธคนได้ยาก ยากจริงๆ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ชีวิตเนี่ยมันสนุก ทันทีที่เราโกรธน้อยลงเนี่ย เราก็มีเวลาที่จะ อยู่กับความเพลิดเพลินในมากขึ้น อยู่กับ อะไรที่มันสนุกสนานมีชีวิตชีวามากขึ้น มันไม่สนุกเลยที่จะเครียดจะกลุ้มจะรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจทำไมเราต้องเอาเวลาอันมีค่าของชีวิตไปอยู่กับสิ่งที่เราไม่เพลิดเพลินกับมันน่ะ นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จาก การเฝ้าดูความโกรธ การเรียนรู้ความโกรธของตัวเอง ผมรู้สึกว่ามันดีมากครับ